สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำเรื่องของการฝึกการทรงตัวครับ ในการที่เรา นั่งอยู่กับเก้าอี้หรือว่านั่งโซฟาอยู่ครับ ช่วยเรานั้นทรงตัวดีขึ้นเรา เวลาที่เรานั้นต้องฝึกยืนครับ ก่อนที่เราจะเดินได้นะ ก็ให้เราประสานมือนะครับ อย่างไม่เก่งก็ก็อาจจะประสานยากนิดหนึ่งก็ ถ้าเก่งก็ไม่เป็นไรครับ จับแค่แขนก็ได้ครับ ประสานมือแล้วก็ชูไว้หน้าครับ แล้วก็โน้มตัวไป ไปข้างหน้า แล้วก็กลับมา แล้วก็ไปซ้ายมั่ง ซ้ายแล้วกลับมา ไปขวามั่ง แล้วกลับมา ครับ เหมือนเก่งไม่อะไรครับ เราเน้นแค่ให้มันทรงตัวได้ เนาะ เป็นท่านี้เนาะทรงตัว ครับ ลองฝึกดูครับเพื่อนๆท่านี้ก็ไม่ยากเนาะน่าจะมีประโยชน์กับทุกคนครับ สวัสดีครับผม